สวัสดีครับ ผม X Creator ครับ ช่วงนี้เราไม่สามารถที่จะออกไปไหนมาไหนได้ และสิ่งที่ดีที่สุดนั่นคือการสั่งของออนไลน์ครับผม และที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นั่นก็คือ ผมได้ประมูลของเจ้าตัวนี้มา เป็นเครื่องมืออุปกรณ์ช่างทั้งหลายแหละ รวมๆแล้วประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็เป็นพวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆ แต่ก่อนอื่นเลยผมต้องออกตัวก่อนว่าทั้งหมดเนี่ยผม จ่ายเงินด้วยตัวผมเองฮะ ไม่มีใครสนับสนุนมาด้วยสิ่งของตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตอนแรกเดิมทีเนี่ยผมตั้งใจว่าจะแกะและเปิดกล่องไปพร้อมๆกัน แต่ปัญหามีอยู่ว่า สิ่งที่เขาแถมมานั่นมันคือน้ำยาล้างจานเนี่ย มันแตกอยู่ด้านในครับผม ซึ่งทำให้อุปกรณ์ด้านในเนี่ยผมเปียกไปหมดเลย แต่ไม่เป็นไร ในเมื่อของไม่เสียหายก็ถือว่าใช้งานได้เหมือนกันครับ จะเริ่มจากชิ้นไหนก่อนดี เดี๋ยว ผมเอาออกมาเรียงดีกว่า แล้วก็มาไล่กันทีละชิ้นตามใบรายการนี้เลยดีกว่า ส่วนใบรายการเนี่ยที่จะมีราคาบอกเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงด้านท้ายคลิปวิดีโอครับผมจะได้ดูราคา ส่วนใครสนใจไปประมูลก็อย่าให้เกินนี้ครับเพราะว่ามันจะราคาสูงเกินไปฮะ เดี๋ยวมาเริ่มเรียงกันก่อนครับผม ภาพมันก็จะเยินๆนิดนึงครับ มันเนื่องมาจากตัวน้ำยาล้างจานที่เขาแถมให้มาเนี่ยมันแตก ไม่เป็นไรผมทำความสะอาดไปแล้ว และทั้งหมดที่ท่านเห็นในตรงนี้ก็คือ อุปกรณ์ช่างทั้งนั้นเลยครับผม ซึ่งผมประมูลมาในราคาทั้งหมดราวๆอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ กว่าบาทครับผม ซึ่งรวมค่าจัดส่งอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะได้มาทั้งหมดประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยแต่ละชิ้นมันราคาเท่าไหร่แล้วมันเจ๋งยังไงครับผม เดี๋ยวเราเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยครับ แผ่นแม่พิมพ์ทางเดินในสวนนะ วัสดุตัวนี้ทำจากตัว พี อี นะ มันดูแล้วมีความแข็งแรงทนทานนะ สามารถใช้งานได้หลายครั้ง แล้วก็ทำการล้างแล้วก็มากลับมาใช้ใหม่ได้ตัวนี้ ซึ่งมีขนาดอยู่ราวๆประมาณ ห้าสิบ เซนคูณห้าสิบ เซนได้ แล้วเราก็ต่อไปทีละชิ้นทีละชิ้น แต่ถ้าใครต้องการความรวดเร็วนี่ก็ต้องสั่งหลายๆชิ้นแล้วก็ทำทีเดียวเลย มันก็จะได้ หลายๆชิ้นในครั้งเดียวเวลาตอนผสมปูนนะ ส่วนราคาที่ผมได้มาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทนั้นรวม สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าบริการของเขา ก็ถือว่าไม่ถูกไม่แพงเดี๋ยวไปลองใช้ดูนะ ส่วนถ้าใครประมูลของพวกนี้ได้ถูกกว่านี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกผมได้นะ ผมจะรู้สึกเจ็บครับผม อย่างที่สองก็คือเป็นไฟ แอล อี ดี ซึ่งมันจะไม่เกี่ยวกับงานช่างสักเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่ามัน มีราคาถูกมากเพราะตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก บาท ซึ่งเป็นตัวเนี้ย หน้าโคม สิบ นิ้วครับผม มีปุ่มกดเลือกระดับได้ ขาวมากเลย ปรับได้สามระดับ มีขาตั้งมาให้ตัวด้านใน มาพร้อมกับขา มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซน สามารถปรับระดับได้ให้มันสูงยาว ออนไลน์ที่เขาขายเนี่ย ชุดเนี้ยมัน สิบ นิ้ว มันอยู่ที่ราวๆประมาณ ห้าร้อย กว่าบาท แต่ผมประมูลมาได้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก บาท นั่นนะฮะ โคตรเจ๋ง ซึ่งเวลาเราถ่ายกล้องหรือว่าถ่ายพวกอุปกรณ์งานช่างต่างๆเนี่ย ตัวนี้พอเราประกอบก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ฮะ เราหมุนเข้าไปแล้วก็เสียบตัวมือถือ เป็นเกี่ยวกับการเซลฟี่ครับผม ทำให้หน้าจอเราเนี่ย หรือว่าวิดีโอที่เราออกมาได้เนี่ย แล้วก็อย่างที่สามนั่นก็คือตัวนี้เป็นปั๊มน้ำไดอะแฟรมขนาด สิบสอง โวลต์ ตัวนี้กล่องมันจะเยินเยินหน่อย ก็นั่นแหละ อย่างที่ว่าคือเขาแถมตัวน้ำยาล้างจานมา ปรากฏว่าน้ำยาล้างจานแตก ก็เลยนี่นะ เยินเลย แต่ไม่เป็นไร ด้านในก็นี่ครับ เป็นไฟขั้วบวกขั้วลบ ปั๊มตัวนี้ สิบสอง โวลต์ กินกระแสอยู่ที่ สาม แอมป์ แรงดันอยู่ที่ หนึ่งร้อย พี เอส ไอ ฮะ สามารถที่จะเอาไปปล่อยเกี่ยวกับเรื่องละอองน้ำ รดน้ำผัก รดน้ำในสวนอะไรก็ใช้งานได้ ตัวนี้ผมประมูลมาในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ซึ่งผมตอนแรกตั้งใจว่าจะซื้อตามร้านเกษตรละ ซึ่งเขาขายผมอยู่ราวๆประมาณ สี่ร้อย กว่าบาท ขนาดตัว หนึ่งร้อย พี เอส ไอ ตัวนี้ นั่นแหละคือโคตรเจ๋งเลย และมันถูกใจผมมาก โอเค อันดับต่อไป กระชังปลา คือ คือไม่ได้เกี่ยวกับงานช่างเลย แต่ว่ามันถูกมากอ่ะ คือ ห้าสิบหก บาทอ่ะ คือมันถูกไง เดี๋ยวผมจะกางออกมาให้ดูว่ามันเจ๋งมากยังไง ดูความยาวครับผม นี่ฮะ ซึ่งผมกะว่าจะเอามาตัดแบ่งๆ เป็นช่องช่องช่อง แล้วก็มาทำการเรียง ทำเป็นที่ช้อนปลาได้ครับ เพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยเลี้ยงปลาคาร์ฟอยู่ เดี๋ยวคอยติดตามได้ในการทำบ่อปลาคาร์ฟครับผม ประมาณ สิบเอ็ด ตัน ซึ่งผมจะทำด้วยตัวผมเองฮะ โอเค ลำดับต่อไปก็กระปุกน้ำมันนะ กระปุกน้ำมันตัวนี้ แล้วก็ทำการปั๊มไว้ทำการฉีดพวกเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ก็ขนาดไม่ใหญ่มาก ผมประมูลมาได้ในราคาเพียง สิบเก้า บาทเท่านั้นครับผม นะฮะบรรจุอยู่ที่ประมาณ ไม่ได้บอก น่าจะประมาณสัก สามร้อยมิลลิลิตร ได้ใช้งานก็แค่ใส่น้ำมันเข้าไปแล้วก็บีบบีบตัวนี้ มันจะมีน้ำมันออกมา และตัวนี้ฮะ อันดับต่อไปก็คือ แคมจับชิ้นงานครับผม ตัวนี้ครับมีความยาวอยู่ที่ หนึ่งฟุตฮะ ราคาที่ผมได้มาเนี่ย ตกชิ้นละ สี่สิบเอ็ด บาท ซึ่งโคตรถูก ซึ่งผมไปดูตามร้านหรือว่าเดินดูเนี่ย เขาจะขายหนึ่งชิ้นอยู่ที่หนึ่งฟุตเนี่ย มันอยู่ราวๆประมาณสัก หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท ซึ่งตัวนี้เขาเรียกว่า F Clamp ครับผม สามารถปรับให้มี ระยะที่จับชิ้นงานได้เนี่ยประมาณ แข็งแกร่ง ว้าว เดี๋ยวต้องมาดูหลังจากการใช้งานว่ามันจะแจ่มสักแค่ไหนครับผม แต่ว่าราคาเนี่ยสองชิ้นเนี่ยแปดสิบสองบาท โคตรถูกครับผม เดี๋ยวแล้วในลำดับต่อไป เขาเรียกว่าอะไรอันนี้ น่าจะเป็น เต้า เต้าดีดเส้นเหรอ เต้า เต้าใช่เต้า บักเต้าอะบักเต้าตีเส้น ชุดนี้ฮะ ครบเซตเลยมีทั้งผง แล้วก็มีเส้นตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวถ่ายระดับ ถ่ายระดับตัวนี้ ตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ย ในราคาเพียง สิบเก้า บาทเท่านั้นครับผม ซึ่งมันโคตรถูกอะ ถ้าเราไปหาซื้อหรือว่าดูตามพวกช้อปปิ้งออนไลน์ลอง search ดูได้เลยว่า อย่างน้อยก็ค่าส่งแล้วแหละ เกิน สี่สิบ บาทแน่นอน ตัวนี้ผมได้มา สิบเก้า บาท ต่อไปก็เป็นเกียงโป๊ครับตัวนี้ ขนาด หก นิ้ว จะเป็นสนิมสักนิดนึง ดูแล้วมันไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร ราคาที่ผมได้มาเนี่ยคือ สิบสาม บาทครับผม ซึ่งคือโคตรถูกกว่าร้าน ยี่สิบ บาททุกอย่าง สิบ สิบสาม บาทอะ ก็เลยเอ้ยสั่งมาเลย ต่อไปก็เป็นตะปูขาเดียวฮะ ตัวนี้ด้านในก็จะมีประมาณนี้ฮะ ห้าพัน ตัว เรียงเป็นแถวอยู่ เราใช้ก็ไปใส่ในตัว ปืนลมยิงตะปู บิ้วไม้ยิงตะปูอะไรพวกนี้ ราคาที่ผมประมูลมาได้เนี่ยคืออยู่ที่ สี่สิบเอ็ด บาทครับผม คือโคตรถูกอ่ะ ห้าพัน ตัว สี่สิบเอ็ด บาท ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยซื้อมากล่องหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาท ห้าพัน ตัวเหมือนกัน แต่การใช้งานก็น่าจะเหมือนเหมือนกัน ในลำดับต่อไปนั่นก็คือหัวแร้ง อันนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งใจอยากจะได้มาแต่ว่าเห็นราคาแล้ว โอ้โห อดใจไม่ไหวจริงๆ นั่นก็คือ ยี่สิบสอง บาท แต่ดูแล้วมันก็คล้ายๆกับหัวแร้งที่ขายตามร้าน ยี่สิบ บาททุกอย่าง มันก็ไม่มีอะไรมาก ก็เป็นหัวแร้ง แต่ถ้าหัวแร้งแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะแบบไปพวกเจาะพลาสติกกันน่าจะเหมาะมากกว่าที่จะมาเชื่อมตะกั่วครับผม แต่มันก็ใช้งานได้เหมือนกันฮะ โอเค ไปหลายรายการแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ ตัวนี้เลย รอกสลิง ตัวนี้เป็นตัวก้านโยก ตัวสายเนี่ยสามารถยืดออกมาได้ ประมาณสักสองเมตรได้ฮะ แต่ใช้งานต้องมีเทคนิคสักนิดนึง เพราะไม่งั้นมันจะทำให้เรา ใช้งานมันลำบาก ต้องระวังหนีบมือด้วย นั่นแหละประมาณนี้ เดี๋ยวส่วนวิธีใช้ไงเดี๋ยวผมว่ากันอีกที น้ำหนักที่เขาสามารถดึงมันได้เนี่ยอยู่ที่สองตันนะ โคตรเจ๋งอ่ะ เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องราคาก่อนส่วนวิธีการใช้เนี่ยผมจะไปว่ากันอีกเรื่องหนึ่งฮะเพราะเดี๋ยวดูแล้วเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ตัวนี้เนี่ยผมได้มา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาท คือบ้าไปแล้วหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาท และเหล็กอะไรแข็งแรงมากเลย ขนาดสลิงตัวนี้มันอยู่ที่ประมาณ ห้ามิล น่าจะได้อยู่ห้ามิล ตัว diameter มัน คือแข็งแรงทุกอย่างเป็นเหล็กอ่ะ สามารถที่จะลากรถได้หรือว่าพวกดึงกิ่งไม้ต้นไม้อะไรได้เลย ได้เลยฮะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาท ในลำดับต่อไป เกียงฉาบปูนครับผม ตัวนี้ ทำไปทำมากลับกลายจะเป็นช่างปูนละตัวนี้ เกียงฉาบปูนผมได้มาในราคาเพียง สิบสาม บาทเท่านั้น ถ้าเราไปซื้อตามร้านวัสดุก่อสร้างก็ราวๆประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท แต่นี้เราได้มาในราคาเพียง สิบสาม บาท และในลำดับต่อไปนั่นก็คือสายพ่วงแบตเตอรี่ฮะ ที่หน้าซองก็เขียนว่า สองร้อย แอมป์ ทำการ jump start ได้ ผมเลยสั่งมาสองเส้นเลย เพราะว่า หนึ่งเส้นตกอยู่ที่ สี่สิบหก บาท พระเจ้า สี่สิบหก บาท ได้ที่พ่วงแบต ก็ข้างในก็ไม่มีอะไรมากครับ มีขั้วบวกขั้วลบ ขนาดของสายก็อยู่ที่ สิบหก square มิลได้ ตัวนี้ ความยาวของสายก็อยู่ราวๆประมาณสัก สองเมตรฮะ ก็ได้อยู่ สอง เมตร โอ้ สี่สิบหก บาท ทำขายมาได้ยังไง โอเค ในลำดับต่อไปก็จะเป็น ชุดต่อเครื่องขยายเสียง ตัวเนี้ยผมจะเอามาทำ เกี่ยวกับเรื่อง แอมป์รถยนต์ในบ้าน และสายตัวเนี้ยมันจะมีครบเลยให้มาพวก ข้อต่อ แจ็ค อาร์ ซี เอ สายบวกสายลบ ครบแล้ว แล้วก็ตัวฟิวส์ตัวนี้ ในอันนี้ผมได้มาในราคาเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาท นั่นแหละฮะ ถ้าเราไปซื้อแยกตัวนี้ก็ตกประมาณ แปดสิบ บาทแล้ว แล้วก็สายความยาวเมตรหนึ่งก็อยู่ราวประมาณเมตรสามสิบห้า สี่สิบ เพราะว่า square มิลมันมันสูงอยู่ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ square มิล น่าจะนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ส่วนแจ็ค อาร์ ซี เอ ยาวอยู่ที่ราวๆสามเมตรฮะ ถือว่ายาวมาก ทั้งหมดเนี้ยหนึ่งเซตเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทที่ผมประมูลได้มา โอเค เราก็มาดู ตัวนี้ เพราะมันเป็นแท่นวางมือถือธรรมดาที่ติดอยู่ในรถ อันนี้ไม่เกี่ยวกัน เพราะว่ามันตกอันละสิบบาทเอง ผมก็เลยสั่งมาให้มันเต็มๆครบ พันเจ็ดร้อย นี่แหละ สามอันที่ผมได้มา ชุดดอกเจาะปรับระดับ ตัวนี้มันสามารถเจาะวงกลม อยู่ที่ขนาด สามสิบ มิลถึง ห้าสิบ มิล ใช่เหรอ เจาะได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลครับผมนี่ตัวนี้เขียนไว้ ก็ต่ำสุดก็อยู่ที่ สาม เซน ซึ่งการเจาะวงกลมเนี่ยเราสามารถปรับระยะได้สูงสุดเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ มิล ตัวนี้ผมได้มาในราคา ห้าสิบเอ็ด บาท โอ้โห ดูดิ โคตรถูกอะ่ะ แล้วจะไม่สั่งได้ไงคิดดู มา ในลำดับต่อไปก็นี่ฮะ เรามีที่ฉาบปูนไปแล้วเราก็ต้องมีตัวกระบะไว้สำหรับฉาบปูนฮะ ผมจะเอามาทำอะไรผมยังไม่รู้เลยตัวนี้ แต่ว่ามันราคาเพียงแค่ สิบสาม บาทเท่านั้นครับผม นะฮะ ที่เขาไปทำการแบบปาดชึบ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 อะไรประมาณนี้ โอ้แจ๋ว แล้วก็ผ้าคลุมอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเครื่องมือช่างนะ แต่ว่ามันคลุมมอเตอร์ไซค์ได้ทั่วๆไปนั่นแหละ ราคาเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น สามสิบเอ็ด บาท ก็สามารถที่จะคลุมรถพวก รถ Honda Wave รถมอเตอร์ไซค์ธรรมดาทั่วๆไปครับ กันฝนกันฝุ่นกันอะไรได้ ตัวนี้ แล้วก็เมาส์ไร้สายตัวนี้ หกสิบ บาท โอ้โห คือถ้าเราสั่งเว็บออนไลน์เนี่ย ค่าส่งแพงกว่าของที่เราจะซื้อ อันนี้มันก็ไม่เกี่ยวกับงานช่างนะ แต่ว่ามันเป็นอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆ ซึ่งทั้งหมดที่ผมสั่งมาเนี่ยประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นอุปกรณ์งานช่างทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวนี้ที่ภูมิใจนำเสนอมาก เป็นตัว บาโซ่ ตัวนี้ผมเคยสั่งมาแล้ว แล้วผมเคยได้รีวิวลงไปในช่อง YouTube ของผมแล้ว แต่ทีนี้ที่ผมสั่งมาเพิ่มเนี่ย คือ ผมตั้งใจที่จะซื้อโซ่ตัวนี้ แต่เขาขายผมอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท โซ่หนึ่งเส้น แล้วผมประมูลทั้งเซ็ตตัวนี้มาในราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาท ผมเลยตัดสินใจที่จะประมูลตัวนี้มา คือได้ทั้งโซ่ ได้ทั้งบาร์โซ่ ได้ทั้งอุปกรณ์ในการตัดครบเลย ตัวน็อต ตัว กาดบังตัวนี้ อะไรฮะ คือเซ็ตเนี้ยทั้งเซ็ตอะ เซ็ตนี้ทั้งเซ็ตเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาท ไม่ใช่ไม่ใช่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาท คือโคตรถูกอะ ก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปถ้าเผื่อใครสนใจชิ้นไหนให้ผมรีวิวหรือว่าถามว่าชิ้นนี้มันใช้งานยังไงครับเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะคลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้ก่อนถ้าเผื่อใครสนใจก็หาดูประมูลกันดูได้ครับเพราะว่าผมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับในเว็บไซต์เว็บนี้ครับผมคลิปนี้ก็มีเท่านี้ก่อนขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันจบ
Sometimes I feel that my luck's run out when things don't go to.